ทุกคน อันนี้ก็คือมะเขือเทศนะคะที่หนึ่งเพาะพันธุ์ไว้หนึ่งเอาไว้ในบ้านนะคะ กระถางนี้ แต่ว่าอันอื่นน่ะหนึ่งเอาไว้นอกบ้าน <laughs> มันยังไม่ขึ้นเลยทุกคนหรือว่าหนึ่งยังมองไม่เห็น อาจจะเป็นเพราะว่าอากาศข้างนอกมันก็อากาศมันก็หนาวๆเย็นๆอยู่เนาะมันอุณหภูมิก็มีร้อนบ้างหนาวบ้างอะไรประมาณนี้ มันไม่เหมือนในบ้าน ในบ้านก็มันก็จะขึ้นเร็วนิดนึงนะคะ อันนี้หนึ่งเพาะเมล็ดพันธุ์มะเขือเทศไว้1สัปดาห์นะคะ ขึ้นแล้วนะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์แบบนี้นะคะ ทุกคน ลูกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ลูกเหมือนพริกหยวกนะคะ ทุกคน ราคาค่อนข้างแพงนิดนึงนะคะ หนึ่งก็เลยเพาะเมล็ดพันธุ์ดูเผื่อว่าปลูกแล้วมันจะได้กินนะคะ ทุกคน แล้วก็ขึ้นแล้ว ขึ้นเยอะด้วยนะคะ เดี๋ยวรอเขาโตกว่านี้นิดนึงนะคะ น่าจะประมาณ 2-3 อาทิตย์หนึ่งจะเอาไปลงแปลงนะคะ ทุกคน ทุกคน <laughs> พาดูมะเขือเทศที่มันขึ้นแล้วดีใจ อันนี้คือเสื้อผ้าที่หนึ่งเก็บไว้ที่จะเอาไปบริจาคร้านการกุศลนะคะ หรือที่นี่เขาเรียกว่าร้าน charity นะคะ ก็จะมีหลายแบบนะคะสำหรับน้องหมาน้องแมวสำหรับคนเป็นโรคหัวใจสำหรับคนเป็นมะเร็งอะไรประมาณนี้นะคะ แถวๆบ้านหนึ่งก็จะมีอยู่หลายร้านนะคะ
ทุกคน เห็นท้องฟ้านั่นไหม เสียงลมแรงมากเลยนะคะทุกคน น้องพาอัลฟี่มาวิ่งนะคะ เหนื่อยหอบเล็กน้อย <laughs> แล้วก็ ท้องฟ้าสดใส แต่ว่าเมื่อเช้านี้ฝนปรอยๆนะคะ แล้วก็หนึ่งมาเจอดอกไม้นะคะทุกคน สวยไหม สีขาวนะคะ ดอก cherry blossom นะคะ หนึ่งไม่รู้ว่าเป็นดอกของต้นอะไรนะคะ อยู่สูงมาก <laughs> อยู่สูงมากทุกคน สูงขนาดนี้เลย แต่ว่ามันมองเห็นท้องฟ้าด้วยนะคะ ท้องฟ้าสวยๆ หยุดวิ่งนิดนึง เพราะว่าเหนื่อย <laughs> ก็เลยหยุดวิ่ง อัลฟี่ก็ได้หยุดด้วยนะคะ เขาก็หยุดแล้วเขาก็ดมดมสารพัดไป แล้วก็ส่องดอกไม้ไป ตอนแรกคิดว่าฝนจะตกแล้วนะคะ ตอนเช้า มันตกนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ตกแรง มันตกแค่เบาๆ แล้วมันก็หยุด แล้วมันก็แดดร่มลมตก แล้วก็ท้องฟ้าก็เป็นแบบนี้ ดูนะคะ เมฆก็จะลอยไปลอยมา เดี๋ยวสักพักเมฆดำๆก็จะลอยมาปกคลุมเรานะคะ แล้วก็จะมืดอีกนะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะพาอัลฟี่ เดิน ขึ้นเนินตรงนั้นไปนะคะ ตรงนี้ ยืดจนสุดแขนเลยนะคะทุกคน สวยมาก แต่ยังบานไม่ทั้งหมด ไม่ทั้งต้นนะคะ บานแค่เล็กน้อย ยังมีดอกตุมๆเยอะอยู่ สวยจังเลย ช่วงนี้ก็ดอกไม้ใบหญ้ากำลังบานให้เราสดชื่นแจ่มใสนะคะทุกทุกคน
คน
ซากุระตรงนี้จะบาน เกือบทั้ง4ต้นแล้วนะคะ แต่ว่ามีต้นหนึ่งที่อยู่ไกลๆตรงนู้นเริ่มบานจะเต็มต้นแล้วนะคะ แต่ว่าต้นนี้กำลังเริ่มบาน แล้วก็ต้นนี้ก็กำลังเริ่มตูมๆโอ้ยลมก็แรงนะคะทุกคน เดี๋ยวหนึ่งจะพาไปดูต้นที่อยู่ ไกลๆสุดเลยนะคะ ต้นที่บานทุกต้นเลย อัลฟี่ไม่ยอมเดินนะคะทุกคน จะเป็นพันธุ์เดียวกับ <laughs> อัลฟี่วิ่งลอดขาหนึ่ง <laughs> จะเป็นพันธุ์เดียวกับต้นเมื่อกี้นะคะ จะมีอยู่ 5-6 ต้นนะคะ จะอีกต้นหนึ่งจะอยู่ตรง ต้นสีชมพูคราวก่อนนะคะ ที่ไม่ได้เป็นชั้นมากๆ ที่เป็นแค่2ชั้นนะคะ อันนี้กลีบเขาก็จะหลายชั้นนิดนึงก็ประมาณนี้นะคะทุกคน อุ้ยเต็มต้นสวยจัง นี่นะคะทุกคนบานจะเต็มต้นแล้ว ถอยออกมานิดนึง <laughs> วันนี้หนึ่งมาคนเดียวนะคะทุกคนคุณสาไม่ได้มาด้วย ก็เลยไม่มีคน จูงอัลฟี่ให้นะคะ แล้วก็ลมก็ค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ อัลฟี่เขาก็จะไปอย่างเดียว ลมก็แรงนะคะทุกคน ลมแรงแต่ว่าอากาศสดชื่นมาก สวยไหม สวยอยู่แล้วแหละดอกไม้ <laughs> เราถามเองเราก็ตอบเองเนาะ ถ้ามีคนถ่ายรูปให้นะยิ่งสวยนะคะ แต่ว่า วันนี้หนึ่งมากับอัลฟี่2คนนะคะ ก็เลย ไม่มีคนถ่ายรูปให้นะคะ ทุกคนมี4ต้นนะคะ ยังบานไม่หมด แต่ว่าต้นนี้บานก่อนแล้ว เกือบจะเต็มต้นแล้วนะคะ ต้นนี้
หยุดที่ไรทำกล้วยทอดตลอดเลยนะคะ พอดีว่าไปร้านเอเชียหนึ่งก็เลยได้แป้งทำกล้วยทอดมา ก็เลยทำกล้วยทอดอีกแล้วเหลืออีกกระทะหนึ่งนะคะ ทุกคนกำลังทอดมาค่ะ ใครอยากกินกล้วยทอด อร่อยนะคะทุกคน
มาตอนบ่ายอีกรอบหนึ่งนะคะ รอบนี้คุณสามาด้วยนะคะ คุณสาก็เลยจูงอัลฟี่ก็เลยให้หนึ่งถ่าย ดอกซากุระนะคะทุกคน แล้วสองคนก็วิ่งไปนู่นแล้ว ถ่ายใกล้ๆมันสวยจังเลยทุกคน คุณสาเป็นคนจูงอัลฟี่นะคะ ตอนนี้ เพราะว่าตอนมาตอนเช้าอ่ะหนึ่งมาคนเดียว หนึ่งมากับอัลฟี่นะคะ เลยไม่มีคนจูงให้ วันนี้คุณสาจูงนะคะ หนึ่งก็เลยได้ถ่ายซากุระ แต่ว่าอากาศก็จะครึ้มๆนิดนึงนะคะ ไม่เหมือนตอนเช้าที่อากาศสดชื่น วันหนึ่งได้มา2รอบนะทุกคน เนี่ย ให้ถ่ายหน่อย ลมจะพัดไปไหน ลมพัดทั้งวันนะคะ วันนี้ มีลมทั้งวัน อยากจะไปยืนแล้วก็ถ่ายซากุระนะคะ แต่ว่านี่อยากเอาช่อนี้กลับบ้าน ทุกคนอยากเอาช่อนี้กลับบ้าน <laughs> อยากไปยืนถ่ายแต่ว่า <laughs> ไม่ได้แต่งหน้ามานะคะทุกคน คุณสานั่งรอแล้วนะคะ รู้ว่าเราชอบดอกไม้ <laughs> คุณสากับอัลฟี่นั่งรอละ ช่วยจังเลย ดูนะต้นนี้บานเกือบทั้งต้นแล้วนะคะ เดี๋ยวหนึ่งก็จะไปแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวอยู่นานๆหนึ่งกลัวกิ่งไม้มันหักนะคะ <laughs> สวยจังเลย มันสดชื่นอะทุกคนดูนะ อันนี้เป็นต้นซากุระ สีชมพูเบาๆนะคะ เริ่มโรยแล้วนะคะทุกคน เริ่มโรยแล้ว เริ่มช้ำแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูเข้มๆ แต่ว่าเป็นดอกเล็กๆนะคะ นี่เป็นดอกเล็กๆแบบนี้ ตรงนี้มี4ต้น อันนี้จะบานทีหลัง จะเป็นพันธุ์เดียวกับตรงนู้นนะคะทุกคน ตอนนี้ดูไกลๆสวยนะคะ แต่ดูใกล้ๆไม่ได้เพราะว่ากลีบเขาเริ่มช้ำแล้วนะคะทุกคน อันนี้กลีบก็เริ่มช้ำแล้วนะทุกคน ไปกลับบ้านกัน นี่คุณสาทำ Mexican food นะคะ เมื่อออกมาจากเตาอบร้อนๆ อันนี้อะโวคาโด อันนี้ chicken ทิงโกทาโก้นะคะทุกคน อันนี้ครีมซอส มาดูกันว่าเสร็จแล้วมันจะน่ากินขนาดไหน
ประกอบร่างเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เขาเรียกว่า Chicken Tingo Taco นะคะ เป็นอาหารเม็กซิกันนะคะ ไปกินที่ร้านอาหารบ่อยๆ ก็เลยซื้อมาทำเองซะเลย อร่อยกว่าด้วยนะคะทุกคนก็ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย